ตอนนี้เราต้องกลับมามองคนไทยว่าคนไทยอ่ะต้องพัฒนาให้ไปถึงเขาแล้ว
อืม
ตอนเนี้ยเพราะว่ามวยไทยอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
อ่า
ครับผม
นั่นคือชาโดปะทะกับนิโค โอ้ชิงแชมป์ที่
อืม โอ้โหคู่นี้
เป็นเฉพาะกาล
หนักทั้งคู่
หวัดดีปีใหม่ครับโอครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
อ่ะโอครับไหนๆเราเจอกันทีนะ
ครับผม
นี่ก็ครบรอบผ่านพ้นมาหนึ่งปีแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมาน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตัวโอเยอะไปหมดช่วยสรุปให้เราหน่อยครับ
<chuckles> ครับ อ่าสรุปเลยนะครับปีที่แล้วก็ ก็ถือว่าโอเคครับไม่ถือว่าดีเท่าไหร่เพราะว่า มันก็ยังมีแบบ ติดขัด
อืม
นิดนึง
อืมอืม
เพราะว่าอ่าจากที่ไฟต์ล่าสุดไม่ไม่ได้ชก
อืม ครับ
ครับก็เลยแบบก็ยังไม่ไม่ไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ยังก็ยังถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าก็ยังมีรายการชกอยู่ครับ
อืมโอ้ครับถ้างั้นช่วยเล่าหน่อยเหตุการณ์ในไฟท์ที่แล้วมันเป็นยังไงครับมันมันเกิดอะไรขึ้นครับญี่ปุ่นมันหนาวมันทำน้ำหนักยากในแบบที่เราทุกคนรู้ๆเลยป่ะครับ
ครับผมมันก็มันก็หลายๆเรื่องครับ
อืม
พี่เพราะว่าเพราะว่ามันก็ทั้งทั้งอากาศหนาวทั้งสภาพ สภาพอ่าแวดล้อมการการ
อืม
การไปวิ่งคุมน้ำหนักมันก็ยากหน่อยครับผมมันก็เลย
อ๋อ
ก็เลยทำให้มีมีปัญหาครับ
อืมโอ้ครับที่ผ่านมานี่เหมือนว่ารุ่นฟลายเวทจะเป็นรุ่นแบบศูนย์รวมอสุรกายดาวรุ่ง
ใช่ใช่ใช่
เออคุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับใครน่าสนใจมากที่สุดในรุ่นนี้ครับ
อืม สำหรับตัวผมผมคิดว่ามันมันมันน่าสนุกดีนะครับเพราะว่าได้ชกแบบ อ่าหลายๆคนไม่ได้ชกแบบเดิมคนเดิมๆซ้ำๆได้เปลี่ยนคู่ชกใหม่เรื่อยๆเปลี่ยนสไตล์ไปเรื่อยๆก็พัฒพัฒพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆเจอกับคนประเทศนั้นประเทศนี้มันก็สนุกดีครับ
อืม
แต่ว่าในรุ่นนี้ก็มีแต่แบบโอ้โหไปมีแต่แบบเก่งๆทั้งนั้นเลยมีแต่แบบ เขี้ยวๆทั้งนั้นครับ
อืมถ้าเกิดอันนี้อันนี้คุณคุณชาตรีพูดนะว่าว่าจะเปิดและเขาเรียกไม่ไม่เขาเรียกว่าเปิดเปิดทัวร์นาเมนต์เออผมใช้คำผิดทัวร์นาเมนต์ในรุ่นฟลายเวทคิดว่ายังไงบ้างครับ
ครับผม ครับผม อุ้ยสนุกครับสนุกเพราะว่าในรุ่นนี้มีแต่เก่งๆทั้งนั้นแล้วก็แล้วก็มวยระดับสูสีกันทั้งนั้น
อืม
ถ้าเกิดว่าในชกในแบบเป็นของไอ้กลางปีใช่ไหมที่เขา
อืม
ที่เขาพูดว่าผมว่ามันสนุกแน่นอนครับ ติดตามเลยครับติดตามเลยครับ
อืม
ผมว่าติดตามตลอด <chuckles> ตอนนี้ <chuckles>
อันนี้อย่างเงี้ยเราจะยกตัวอย่างนักมวยในรุ่นฟลายเวทสักคนสองคนให้ให้โอพูดถึงนะฮะ
ครับผม ครับผม
วิพากษ์วิจารณ์ตามมุมมองโอนะครับอย่างอาคีฟคูรูซาด้าเป็นไงครับ
ได้ครับได้ครับ อาคีฟ อาคีฟนัดล่าสุดเขาชนะ
อ่
เจ้าเสือ
เจ้า
า
ใหญ่
เสือใหญ่ใช่ไหมครับอ่า
อาจารย์สยาม
เขา เก่งครับเก่งเป็นมวยที่เก่งแล้วก็ อ่าอาวุธ ตอนเนี้ยไม่ไม่ว่าจะเป็นแค่อาคีฟหลายๆคนอ่ะ อาวุธ อาวุธมวยไทยเนี่ยเขาครบเครื่องหมดเลย เนี่ยตอนเนี้ยเราต้องกลับมามองคนไทยว่าคนไทยอ่ะต้องพัฒนาให้ไปถึงเขาแล้ว
อืม
ตอนเนี้ยเพราะว่ามวยไทยอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว
อ่า
ตอนเนี้ย world มันเปลี่ยนแล้วโลกมันเปลี่ยนแล้ว มวยไทยมันก็เปลี่ยนแล้วมันแบบถ้าเกิดเรายังยังยังเป็นสไตล์เดิมอ่ะสไตล์มวยไทยเดิมๆอ่ะ
อ่า
ต่อยเขาไม่ทันแน่นอน
อ่า
เพราะตอนเนี้ยเขาทั้งเก่งทั้งเร็วทั้งคล่อง อย่างตัวผมเนี่ยผมก็ต้องกลับมาฝึกซ้อมว่าทำยังไงจะต้องให้มันทันเขาตอนเนี้ยครับ เพราะว่าความแข็งแกร่งเรามีอยู่แล้ว
อือหือ
ประสบการณ์เรามีอยู่แล้วเหลือแค่ความเร็วความคล่องความพลิ้วแค่นั้นนะครับที่ที่ยังสู้เขาไม่ได้
เรื่อง เรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาล่ะ
อ่าใช่ครับเราก็ต้องเอาจุดนี้ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอย่างลูกอย่างอย่างอึดอึดอย่างคล่องๆแบบจะหมดแรงแล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้อย่างเงี้ยฝรั่งเขามีอยู่แล้วแต่บางทีคนไทยอ่ะยกตัวอย่างบางคนนะโดนไปยุบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาไม่ได้เพราะเนี่ยเรื่องนี้ก็ต้องเข้ามาช่วยเยอะครับ
อือหือ อ่า
การฟื้นตัว
นักมวยนักมวยนักมวยไทยนี่ยังยังติดในเรื่องของการลดน้ำหนักอยู่แบบเก่าๆอยู่หรือเปล่า
อ่ามันก็เป็นมันก็เป็นบางมันมันมันก็ยังมีบ้างครับมันก็มันก็ยังมีบ้างเป็นบางบางบางคนแต่ว่าผมคิดว่าไทยตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาแล้วเรื่องเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาเรื่องคุมอาหารเรื่องอะไรก็เริ่มดีขึ้นมาครับ
เรื่องโภชนาการ
ใช่ครับโภชนาการ
พอสังเกตนักมวยน้ำหนักเท่ากันเราตัวเล็กกว่าเขาตลอดเลย
ใช่ครับเราก็ต้อง
แล้วเราจะปรับยังไง
เราก็ต้องแบบนี่แหละเราก็ต้องมองเรื่องนี้ว่าเราจะทำยังไงให้มันได้เปรียบเขาเพราะว่าเรื่องมวยเรื่องความแข็งแกร่งเรื่องอะไรเราได้เปรียบอยู่แล้วเราต้องมาฝึกว่าเรื่องความเร็วความคล่องอาวุธออกยังไงจะได้คะแนนอย่างเงี้ยเราต้องมาต้องพัฒนาต่อไปครับ
เหมือนเรื่องการฟื้นตัวเอาจริงแล้วนักมวยไทยนี่การฟื้นตัวมีมีปัญหามากเลยครับใน
มีปัญหามีปัญหาเพราะว่าโดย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 ที่ผมรู้มานะครับรู้ก็ผมก็ยังไม่ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเพราะว่าเขามีวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาเสริมในเรื่องโภในเรื่องโภชนาการในเรื่องกินด้วยเขาก็เลยฟื้นตัวได้เร็วต่างต่างชาติ
แต่ในไฟท์ที่คุณต่อยกับทางก้องธรณีก็ถือว่าฟื้นตัวได้ได้ได้แบบน่าทึ่งกันนะ
ก็ผมก็เริ่ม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 เอาเข้ามาใช้บ้างครับ
เออรู้สึกเสาร์หน้าเนี่ยจะมีคู่นึงน่าสนใจนะครับนั่นคือคู่ของตัวเจ้าเจ้า
ครับผม แลมโบเล็ก
แลมโบเล็กเออจะขึ้นชกเป็นไงช่วยวิพากษ์วิจารณ์หน่อยครับคู่นี้
สำหรับผมนะครับก็น้องก็มาอยู่ในค่ายก็เกินครึ่งปีแล้วแหละเกินครึ่งปีน้องก็พัฒนาขึ้นตอนนี้ก็แต่เพราะว่าแต่ว่าน้องอ่ะเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องอยู่แล้วมีอาวุธที่คมอยู่แล้วอาวุธที่หนักอยู่แล้วแล้วก็มาเสริมความเร็วความเร็วความคล่องออกอาวุธยังไงการป้องกันตัว การป้องกันตัวก็พยายามเสริมให้น้องน้องก็พัฒนาขึ้นครับ
อ่าถามเรื่องโอบ้าง
ครับผม
คิดว่ามีโปรแกรมต่อยเนี่ยสักช่วงไหนครับ ตอนนี้มีหรือยังครับ
ผมก็อยาก ผมก็อยากให้ขึ้นเร็วๆสักเดือนหน้านี่ก็ได้นะครับ
โอ้นี่แสดงว่าพร้อมแล้ว
ได้นะครับลูกพี่ครับผมก็ผมก็เตรียมตัวอยู่ตลอดครับผมซ้อมอยู่ตลอด
เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะคะ
อ่ะสุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับแฟนๆมวยก็รอการกลับมาของโอนะครับมีอะไรพูดถึงเขาหน่อยครับ
ครับผม ผมก็อ่าอยากฝากแฟนๆมวยนะครับว่าผมอ่ะฝากติดฝากติดตามผมด้วยแล้วก็ <laughs> ผมก็ไม่แน่ปีนี้ปีใหม่แล้วอาจจะเป็นปีที่ดีของผมก็ได้ผมก็จะพยายามเต็มที่ก็ฝากแฟนมวยทุกคนให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ฝากติดตามนักมวยในค่ายซุปเปอร์บอลด้วยครับว่าจะมีรายการชกในเร็วๆนี้ด้วยก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับครับ
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้สามเก้าครับ
อายุเป็นเพียงตัวเลขใช่ไหม
ตัวเลขครับตัวเลขมันมันมันไม่เกี่ยวที่อายุครับเพราะว่าการฝึกซ้อมการกินการอะไรมันมันทำได้ทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับโอขอให้สมหวังครับปีนี้ขอให้สมหวังครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่โอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอยากจะให้พี่โอลองพูดถึงคู่ที่น่าสนใจมากวันวาเลนไทน์
ครับผม
นั่นคือชาโดปะทะกับนิโคโอ้ชิงแชมป์ที่
อืม โอ้โหคู่นี้
เป็นเฉพาะกาล
หนักทั้งคู่หนักทั้งคู่
อ่า
ก็สำหรับคู่นี้น่าดูมากครับส่วนตัวผมนี่ผมผมอยากดูมากอ่าผมมองว่าคู่นี้ต่างคนต่างออกอาวุธใส่กันแน่นอนอาวุธหนักทั้งคู่
อืม
อ่าเพราะว่าผมมาเคยเจอนิโคมาแล้วนิโคเป็น
ใช่ใช่
นักมวยที่อาวุธหนักมากที่หนักหนักที่สุดที่ผมเคยเจอมาครับ
โอ้ อ๋อแต่ว่าเตะขาเขาเกือบไปเหมือนกันนะ
ก็ก็ถ้าถ้าเกิดใกล้ๆตัวใกล้ๆกันก็น่าจะอยู่แต่ว่าแต่เนี่ยเขาเขาตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
อ่า ใหญ่นะ ใช่ขนาดขึ้นไปรุ่นเจ็ดสิบนะ
ครับผม
ก็ยังก็ยังแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เสียเปรียบ
ไม่ได้เสียเปรียบไม่ได้เสียเปรียบเลย
แล้วอย่างของชาโดนี่ทางของน้องโอ๋เคยได้แบบว่าเคยดูเคย
ชาโด้เนี่ย เขาเป็นเขาเป็นมวยที่อาวุธอาวุธเอาผมว่าอาวุธหลากหลายกว่านิโคนะ
อืม
ก็เขามีทั้งมีเตะลูกเตะหนักๆมีศอกมีหมัดมีเข่าด้วย
อ่า
ผมว่าอาวุธของชาโด้จะได้เปรียบนิโคแต่ว่าเรื่องความหนักสูสีกันมากครับผม
อ่าโอเคแล้วถ้าแบบว่าให้ทางของน้องโอ๋ลองอ่าเลือกสักคนเลือกสักคน
ส่วนตัวผมผมเลือกนะผมเลือกผมชอบชาโด้เพราะว่าชาโด้เป็นอาวุธเอ่อเป็นมวยที่อาวุธเยอะกว่าอาวุธหลากหลายกว่า
อืม อ่า
อาจจะมีอ่าช่องที่จะชนะนิโคได้ครับแต่ก็ไม่แน่หมัดมวยเพราะมันนวมเล็ก
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
นวมเล็กด้วยเนาะอ่าถ้ามันเป็นนวมใหญ่ยังพอบังพอบล็อกนะนวมเล็กด้วยโอเคครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับผม